ายคนอะไรเงี้ยหนูก็เลยสั่ง
ออกมาเป็นเซ็ก
no ค่ะ ออกมาเป็นพาสต้าปลา มันคือไปไกลกว่า snack เยอะมาก
แล้วบางวันสั่งอะไรสปาเกตตี้อะไร
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
ผัดพริกแห้ง
แจ่วหมูย่าง
แล้วแต่หมูย่าง
แจ่วหมูย่างเขาบอกว่าเป็น signature ของร้านเขา
ออกมาเป็นคาโบนาร่า
ออกมาเป็นผัดพริกแห้ง แสดงว่าสปาเกตตี้หรือ
ไม่พี่ก็ถามเขาแบบถามเขาตรงๆเลยว่าเมนูไทยมีอะไรบ้าง
ฮัลโหลค่ะคุณอุ๋ยมาถึงนะคะ
จริงๆเราไม่ได้อยากกินเมนูไทยหรอกแต่เราคือแบบ
เดี๋ยวรอเมย์มาก็ได้เดี๋ยวรอให้เมย์สั่งให้
มีถึงแล้วนะคะ
อืม
เมย์มันอ่านในนี้แต่หนูน่าจะต้องนั่งทานกับเขาแป๊บนึงก่อน
อ๋อเหรอ พอดีว่ามีอยู่มีอยู่ตรงข้างหน้าคือถึงโรงแรมก็เข้ามาตรงข้างหน้าเลยอะค่ะที่มี
วันนี้พี่ฟ้ามาเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์
แบบโต๊ะสีเขียว
ตัวใหม่ล่า
ตัวใหม่ล่าอีกแล้วกับพี่จุ๋ย
ใช่ตรงล็อบบี้เลยอะค่ะข้างหน้า
และก็พี่พุทธนะคะ
อุ้ยจริงเหรอ
ดีใจมากที่จะได้เจอ
พี่พูดมาเหรอ
สองโมง
ใช่
เอาดีดี
ใช่
อ๋อโอเคให้มีเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใครเป็นแฟนคลับพี่จุ๋ยกับพี่พุทธบ้าง
โอเคโอเค
อยากตายว่ะ
เขาถึงแล้วใช่ปะแล้วเราต้องรอพี่แวนก่อนไหม
ไม่มาที่เป็น
มันก็นี่อยู่ดี เซ็น
ก็ไปกินข้าวก่อนไง เขาเลี้ยงข้าว
อ๋ออีกแป๊บนึงก็ได้
แต่ตอนตรงนั้นเหรอ
รอตรงนี้
รอตรงนี้แหละเดี๋ยวหนูเดินออกมาแต่จริงๆหนูอยู่นานไม่ได้เพราะเดี๋ยวหนูต้องกลับห้อง
อีกกาแฟก่อนดีกว่า เริ่มจากกาแฟกาแฟคงไม่ผิด
เนี่ยเขามีชีส
สักหน่อยไหม
มีคนดูปะ มีคนดูสักหน่อย หรือว่าฉันจะเริ่มจากการอาจจะนนทีเป็น
สั่งไหม
เสื้อมันเป็นทรงนี้ค่ะ
มีมีอ๋อ
สวัสดีค่ะ
หนูเอาเป็น
อะไรนะคุณคุณ
ลาเต้เย็นดีกว่า
ค่ะ ด้วยค่ะ
ขอเป็นมีน้ำอัดลมไหมคะโค้ก
มีค่ะมีโค้กโค้กไลท์มีจิงเจอร์
โค้กน้ำแข็ง
มีจิงโจ้ไหมคะ
มีจิงโจ้เหรอ
จิงเจอร์เอล
ดีโดมีไหม
เอาจิงโจ้แอล
น้ำส้มดีโด
<coughs> เอาเป็นลาเต้แล้วก็เอาเป็น
ระวังเสื้อครับผม
โค้กค่ะ พี่หมีเอาอะไรคะ
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เธอกลับมาห้ามเราสิ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวหนูรอเพื่อนแป๊บนึงได้ไหมคะเดี๋ยวค่อยสั่งอาหารทีเดียว
เธอกลับมาห้ามเราสิ
อ่าได้ค่ะก็คือมี มีไอซ์ลาเต้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโค้กนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
หรือมีขนมอะไรกรุบกริบ
มันเป็นทรงนี้
แบบทานเล่นไหมคะ
ไม่โป๊หรอกมันเป็นอย่างนี้เห็นปะ
มีแค่คุกกี้ค่ะ
ไม่เอาค่ะหนูไม่หนูชอบคุกกี้
ค่ะไม่มีเลยค่ะ
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูรอเพื่อนมาแล้วหนูค่อยสั่ง
พี่ฟ้าจะบอกว่า ฝากผลิตภัณฑ์คามิน จากแบรนด์ พูดดีไหม พูดได้ยัง
ยัง
เขาให้พูดได้ยัง
ยังยัง
เอาเป็นว่าฝากผลิตภัณฑ์นะคะของพี่จุ๋ยแล้วก็พี่พุทธไว้ด้วยเป็นช็อตสำหรับ อาหารผิวที่ดีมากๆพี่ฟ้าเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับพี่จุ๋ยมานานมากๆแล้ววันนี้มีโอกาสที่จะได้เจอเนี่ยจะต้องไปเซ็นสัญญาแล้วก็ทานข้าวกับพี่จุ๋ย
หนูว่าพี่พุทธหล่อ
ซึ่งตื่นเต้นมาก มากๆมาอีกแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่
มาก
เซอร์ไพรส์เหมือนกันพี่ฟ้าเพิ่งรู้วันนี้ พี่แวนไม่ได้บอกเลย เพิ่งรู้วันนี้เลยว่าได้พรีเซนเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วมันว้าวมาก
จริงๆพี่หมีรู้แล้วแต่พี่หมีไม่บอก
เป็นสินค้าของดาราที่เราแบบชอบมากๆที่สุด
จะแตกใช่ไหม ซัน
อืม
จะแตกใช่ไหม
Sounds ไหม
มันหลายรอบแล้วล่ะ
ซันจะแตกกับพี่ใช่ไหม
ได้
นี่ก็สดพอตัวเหมือนกัน
เดี๋ยวเสื้อเขาขาดอีก
ขอร้องเลย
ขอร้อง
ขาดนี่เลยจ้ะว่าแขวก
ขอร้องเลย พี่หมีเดี๋ยวถ้า พี่เต่ารับบีบได้เดี๋ยวหนูบอกแต่หนูเลือกเอาไว้ละคร่าว
สวยแล้วชุดนั้นน่ะแบว
อยู่ไม่ได้แล้วบ้าไปแล้ว
ๆมีสองชุดสีเดียวกันเลย
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ไปกับพี่นอใช่ไหม รายการเดียวเหรอไง
สวยมากขอบคุณนะคะ เขาก็ถึงกันไวนะ
จริงๆพี่ภูเขาดูหล่อเนาะ
เขาไม่ได้ดูค่ะเขาหล่อเลย
เขาไม่ได้ดู
หล่อ
พี่พุทธเขาหล่อของเขาอยู่แล้วพี่จุ๋ยก็คือสวยมาก
เซ็กซี่อ่ะมีคนบอกว่าเซ็กซี่อ่ะ จริงๆพวกเราไม่ใช่เซ็กซี่ พวกเรามันแท็กซี่
ๆถูก
มันแบบเซ็กซี่แบบพร้อมไปอ่ะ
เธอก็กลับมาห้ามเราดิ ขอเซ็กซี่หน่อยได้ไหม
กิฟทำเราใจไม่ดีอ่ะ
ขอเซ็กซี่หน่อยได้ไหม
ถ้าเป็นเซ็กซี่เฉยๆก็คือมันแบบนิ่งๆแต่เราคือเป็นแท็กซี่
ถูก
คือแบบเซ็กซี่พร้อมไป
เราคือสเต็ก
เอาเหรอ
ใช่
เราเคยสเต็กใครอ่ะ
เราเป็นสเต็กของดอลลี่
อ๋อโอเค ทันไรครั้งแรกในชีวิตแต่จะคิดแล้วครับ
อิง
อ้าว อุ้ยเขาจะคิดแล้วอ่ะ
ขอหวยหน่อยให้ไปแล้ว
น้อง เสื้อเชิ้ตติดกระดุม
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
ขอเก๊กหล่อหน่อยได้ไหม
ทำไมพ่อไม่ติดกระดุม
เพราะวันนี้ชุดมันเท่ movement มันดูธรรมชาติ โอเคค่ะ
ยังยังไม่มั่นใจเลยค่ะ
เชิดดีเชิดดีพอตัว
ใช่
เดี๋ยวเช็คพี่แวนแป๊บนึงนะคะ
อ๋อพี่แวนกำลังมาใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
พอตัวเราเชิดพอตัว
อันนี้พี่พี่จุ๋ยกับพี่พุทธ
พี่สุยพี่สุยกับพี่พุทธีน่ารัก
<laughs> ตื่นเต้นหนูตื่นเต้นหนูไม่กล้าเดินไป
อ๋อได้
หนูไม่กล้าเดินไป
อาบน้ำยังคะ
อาจจะอาจจะแจ้งนิดนึงว่าอาจจะ
ได้ค่ะได้
อาจจะไม่ได้อยู่นานมากนะเพราะว่า
ได้ค่ะ
ต้องกลับไปเช็คคอนโดใช่ค่ะ
มีงานกี่โมงนะคะ มีงานประมาณ
อ่ามันตรงกับวันอะไรนะคะ
ต้องต้องรู้กี่โมง
คือตอนนี้เขามาซ่อมกระจกที่คอนโดค่ะเพราะว่าน้ำมันรั่วลงมามัน
อ๋อยี่สิบหกอ๋อโอเค
เหมือนมันพัง
ใช่เพราะว่าหนูก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ก็เลยไม่มีคนอยู่เฝ้าอะค่ะ
แล้วตอนนี้มันไม่มีคนอยู่
ได้เป็นบ่ายสาม
ใช่
แต่ว่าเราน่าจะ
ตอนนี้กี่โมง
บ่ายโมง
ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เมื่อวานฝนตกหนักจากตรงนี้เนี่ยน้ำซึมอะบวมเลยอะพื้นบวมอะ ที่ห้องอะ
ไปเลยมะหรือยังไง
อ่ะได้ไปเลย
ไปคุย
ฝากไว้ก่อนได้ปะ
ได้
เงินกระเป๋า
เธอก็กลับมาห้ามเราดิ
อ้าวแล้วไปเลยเหรอ
พี่สารนั่งนี่แหละ
เปล่าไม่ได้จะไปใครบอกว่าจะไป
เฮ้ยนี่ก็เชิดเหมือนกัน
ไปด้วยกันนะคะ
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเซ็นสัญญาก่อนเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆให้เห็นพี่จุ๋ยแวบๆเอาไหม
เราก็ทานอะไรรอ
ถ้าหนูไลฟ์ไป ถ้าหนู
ทานอะไรรอ
ไลฟ์แล้วหนูแบบก่อนลงไลฟ์หนูขอให้เขาเห็นพี่จุ๋ยกับพี่พุทธนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลย
เขาสะดวกไหม
สะดวกค่ะได้เลย เราก็ทานอะไรรอกันก่อนก็ได้ เพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จก็น่าจะเข้าเที่ยงเลย
อ๋อ
สบายสบาย
สบายแต่ว่าเก่ง
สบายสบายพักผ่อนอุ้ย
เกร็งค่ะพูดตรงๆอุ้ย
น่ารักค่ะนายคนอะไร
สวยมากบ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ไลฟ์ในไอจี
ได้
สองทุ่มพี่ฟ้ามีไลฟ์กับเอ่อพี่เตยนะคะฝากทุกคนแบบช่วย ติดตามด้วย ละใจมันสั่นมาไว้
น้องไลฟ์อยู่นะ
สวัสดีค่ะ ก็เลยว่า ก่อน
เธอนั่งค่ะ
ก่อนจะลงไลฟ์ก็เลยอยากให้แบบแฟนคลับเห็นพี่จุ๋ยกับพี่พุทธนิดนึงใช่เพราะว่าแบบแฟนคลับเยอะมาก
อ๋อได้เลยค่ะ อันนี้คุณแวนเลยป่ะคะหรือ
คุณหมีอันนี้พี่จุ๋ยครับผม
อ๋อ น่าสวัสดีค่ะ
สวยมากอ่าแล้วนี่ก็คือ
สามีคุณจุ๋ยครับ
พี่ พี่เสือในตำนานอ่าบ้าบ้า